สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวอุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับ หน้าตาคล้ายโทรศัพท์แต่ว่าเปิดออกมา ก็คือแท็บเล็ตนี่เอง พ่อแม่สมัยนี้มักจะซื้อแท็บเล็ตให้ลูก และนี่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องแท็บเล็ตที่พ่อแม่ซื้อให้ลูกเช่นกัน เป็นแท็บเล็ตของเด็กชายวัยสิบขวบนะครับ เราจะมาดูกันว่าเด็กคนนี้เขาโหลดอะไรเล่นอะไรบ้าง เรามาเปิดแท็บเล็ตของเขาดูกันนะฮะ โดยเจ้าตัวเลยนะครับ
สวัสดีครับ และนี่ก็คือแท็บเล็ตของผมนะครับ ผมจะเล่นทั้ง Facebook ไลน์ ไลน์ Ranger Cookie Run เกมเศรษฐีและ Blockhead แล้วก็บอสสอง ไลน์เนี่ยเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนหรือพ่อแม่ได้เหมือนกัน แล้ว YouTube เนี่ยเอาไว้ดูเพื่อความบันเทิง อย่างเช่นการ์ตูน เกม แล้วก็หนัง แล้วที่ Facebook เนี่ยเอาไว้คุยกับเพื่อน ถ้าสมมติไม่มีไลน์ก็คุยทาง Facebook ได้
โอเค เรารู้กันแล้วว่าสิ่งที่เด็กสมัยนี้ชอบโหลดมาก็จะมีแต่เกมกับการบันเทิงนะฮะ นะครับ พ่อแม่ก็สามารถควบคุมดูได้ว่าเขาเล่นอะไรนะครับ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือ Messenger เอาไว้คุยทาง Facebook ได้เหมือนกัน
ครับผม โอเค แล้วเราพบกันใหม่กับเด็กชายคุกกี้โซดาในโอกาสต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ